หาหินมิกกี้เมาส์เจอแล้วนี่ไงบ่อมิกกี้เมาส์โอ้โหเหมือนไหม เหมือน อยู่ในโลกอวกาศหรืออะไรเงี้ยมันดูแบบ เวิ้งว้างว่างเปล่า โอ้ยฝนมันยังตกตลอดเลยอะแต่ว่า อยากออกไปแล้วอะ <laughs> ก็เลยบริษัทตัดสินใจว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะออกไปก่อนดีกว่าแล้วก็ไปดูว่าแบบเออฝนมันจะซาไหมอะไรเงี้ยอาจจะไปหาร้านกินอะไรหลบไปก่อน หรือว่ายังไงเนาะเพราะว่า มันก็นี่มันก็จะบ่ายสามแล้วนะ ก็คิดว่าจะไปสามพันโบกค่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่า ฝนจะซาหรือเปล่านะต้องลุ้น ไปเถอะ ไปละกันเนาะ เดี๋ยวกุญแจรถก่อน เอ๊นี่มาถึงแล้วสามพันโบก มุกดาหารอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเลยเดี๋ยวเราจะลงไป ข้างล่างกันดีกว่า มันเปียกๆหน่อยอันนี้ทางลงค่ะ ทางลงก็ไม่มีบันไดนะเป็นหินหินน่ะจับๆเอา แล้วก็เป็นทางน้ำด้วย เรา เรียนรู้แล้วนะว่าการไปเดินบนพวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกก้อนหินใหญ่ๆอะ มันดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะจริงๆมันเหงื่อออกเลยอะ ก็พกไปด้วยดีกว่า นี่บรรยากาศคล้ายๆเขมรเหมือนกันน่ะ คือจะแบบ มีแมลงวันเยอะๆพอลงมาถึงข้างล่างอะ ฝนก็หยุดตกแบบพอดีอะพอดีมากๆคือ เนี่ย มันหายไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้มันบรรยากาศเงียบมากเลยนะ เย้ นี่คือเรามาถึงสามพันโบกแล้วนะเนี่ย อืมมันก็จะเป็นก้อนหินแล้วก็มีทรายด้วย อย่างที่อ่านมานะคะที่เขามาสำรวจเนี่ยเขาบอกว่า สามพันโบกอ่ะมันเกิดจากการที่แม่น้ำเนี่ยพัดเอาพวก หินพวกทรายแล้วก็กิ่งไม้เนี่ย มาถูกับพวกก้อนหินใหญ่ๆคือก้อนหินพวกนี้เวลาน้ำขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นก้อนหินที่อยู่ใต้น้ำ แล้วพอมันมันพัดมาใช่ป่ะมันก็จะถูวนเป็นวงกลมซึ่งพอมันวนเป็นวงกลมหลายๆฤดูกาลมากๆเข้าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแอ่งลงไป ซึ่งแอ่งเนี้ยคน อีสานอ่ะเขาเรียกว่าโบกกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยสี่เดือนนี้หน้าฝนจะเที่ยวไม่ได้แล้วเพราะว่า น้ำมันจะขึ้นแล้วก็ก้อนหินพวกเนี้ย ก็คือจะโดนน้ำท่วมหมดเลย ก็ถือว่าเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวก็รออีกสี่เดือนค่อยว่ากัน ตอนนี้เราหาทางข้ามไปไม่ได้ข้ามไปอย่างคนที่เขาไปกันตรงนู้น เราต้องหาทางเดินขึ้นไปบนนู้นก่อน ข้ามและต้องข้ามอ่ะ เราไม่รู้เรามาถูกทางหรือเปล่า เพราะว่า มันห่างมากเลย อึช อ๋อทางนี้ไปต่อไม่ได้แล้วมันเป็นสันก็จริงแต่ว่ามัน มันโค้งไปทางนู้นน่ะเดี๋ยวลองเดินไปดู ย่อๆหน่อยย่อๆอย่างเงี้ย อึช นี่ตรงนี้ก็น่าจะย่อได้แต่เดี๋ยวย่อตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้โหบรรยากาศเหมือนพวกดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะคือแบบเดินเดินไปแล้วก็จะมีแอ่งน้ำนะเป็นรูๆเนี่ยมีปลาอยู่ในแอ่งด้วย คือบางรูมันก็ลึกลงไปเป็นเป็นช่องกลมๆอย่างเงี้ยบางอันก็จะตื้นๆหน่อยนะ คือแล้วแต่เนี่ยปลาอยู่ได้เลยลักษณะหินไว้ว่าตรงเนี้ยจะเด่นเรื่องรูนะคือรูเยอะ เราก็จะต้องตามหาหิน มิกกี้เมาส์ต่อไป แล้วก็ คนท้องถิ่นค่ะพี่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันก็มีมานานมากแล้วแล้วก็คนท้องถิ่นปกติเขาก็จะคล้ายๆว่ามาปิกนิกกันคือทำกับข้าวมากินอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็จะเรียกว่ากินข้าวป่าคือเขาจะเอาข้าวเนี่ยขึ้นมานั่งกินบนก้อนหิน อืมแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบเหมือน popular ขึ้นมาเนาะบูมขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่จริงๆคนท้องถิ่นเนี่ยเขามาเที่ยวกันนานแล้ว แล้วก็เขาก็อยากให้แบบ คนถิ่นอื่นเนี่ยมาดูมาเห็นความสวยงามของมันด้วยนะ น่าจะอันนี้นะสามมรกตอ่ะเพราะว่ามันกว้างมากเลยเนี่ย ใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นมิกกี้เมาส์เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นอันเล็กมากๆเลยคือเขาบอกว่าบนนี้จะมีรูปมิกกี้เมาส์อยู่เยอะเลยทั้งอันใหญ่อันเล็กนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอันมินิ หาหินมิกกี้เมาส์เจอแล้วนี่ไงบอกมิกกี้เมาส์โอ้โหเหมือนไหม เหมือนมิกกี้เมาส์ปะ โอเค ตอนนี้ห้าโมงนะคะ แล้วก็จะมา จ้างเรือนะ ไปหาดหินสี หินแจกัน แล้วก็หาดหงส์ ออกเดินทาง ตอนนี้เราก็เดือนมิถุนาใช่ไหมคะ ก็คือน้ำยังอยู่แค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้ากรกฎาเนี่ยน้ำจะท่วมมิดก้อนหินเลยนะ ท่วมถึงต้นหญ้าเลย ส่วนฝั่งลาวนี่คือท่วมต้นไม้เลยเหมือนกัน จะต้องเร่งแรงแค่ไหนนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลมาทางนี้ ตลอดเลย โอเค เราเข้าใกล้ฝั่งแล้ว มีน้ำตกเล็กๆน้อยๆให้ดู โอเค ตอนนี้ก็มาที่ หินสีแล้ว ที่ถามเขานะว่าขากลับเราจะกลับได้ไหม เพราะว่าน้ำดูเชี่ยวมากดูดิ เรือแบบเหมือนต้านน้ำตลอดเลยอะ ตอนที่เรายูเทิร์นเรือมาแล้วอะ ก็ตรงนี้เป็นหินปะการังค่ะ คือที่มันเป็นร่องรอยปะการังแบบนี้ เพราะว่า น้ำวนเล็กๆ มันวนๆๆๆๆมันเซาะหิน ซึ่งหินเนี้ยมันเป็นเนื้อแบบเป็นทรายอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหินสีกัน คือรู้สึกว่าแบบ สีมันสวยอะเนี่ย คืออันเนี้ยมันเป็นเทาแบบเหมือนเทาเมทัลลิกอะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น ส้มๆเหมือนกับสี copper พวกสีทองแดง คือเท่าที่รู้มาค่ะ มันเป็น มันเป็นคล้ายๆพวก ซิลิก้าหรืออะไรที่มันเป็นลักษณะเป็นสนิมอะมันมาเคลือบที่ก้อนหิน มันก็เลยทำให้มีสีๆแบบนี้ คือตัวก้อนหินเนี้ยจะสังเกตเลยว่าสีต่างกับรุ่นนู้นมากอะ อันนี้มันจะแบบเงามันทั้งอันเลย เหมือนพวกหินที่เขาเอาไปแต่งอาคารหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้เนื้อหินของหินสีมันจะมันๆกว่า เวลาเหยียบมันก็จะลื่นกว่า คือแบบ มันจะไม่เกาะเท้านะ ส่วน ปะการังเนี่ยเหยียบได้ มันก็จะแบบมีความฝืดอยู่ ความรู้สึกของการไปยืนอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันรู้สึก เหมือน อยู่ในโลกอวกาศหรืออะไรเงี้ย มันดูแบบ เวิ้งว้างว่างเปล่ามาก แล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราตามพี่คนเรือเขาไปดูต่อดีกว่าว่าข้างในมีอะไรอีก อันนั้น มีรากไม้ด้วย คือจะบอกว่า เวลาที่น้ำท่วมมิดอ่ะ มันก็จะปลิวมากับกระแสน้ำข้างล่าง แล้วปีนี้ถ้าน้ำท่วมอีกมันก็อาจจะปลิวไปที่อื่นแล้ว อาจจะไม่เห็นแล้วก็ได้นะ สุดท้ายแล้วอันนี้แจกันเทวดาคือ เกิดขึ้นตามธรรมชาติจริงๆนะ แบบไม่ได้มีใครทำ แล้วก็ คนชอบมาขอหวยกัน เพราะว่าดูสิ คืองงจริงว่าแบบก้อนหินน่ะ มันเป็นรูปอย่างนี้ได้ยังไงอะ ตามธรรมชาติเลยนะคือแบบว่า อยู่ใต้น้ำใช่ไหมแล้วก็ถูกซัดไปซัดมาแล้วกลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วมีสีสีเฉพาะตรงแจกันด้วย เฮ้ยแปลกมาก เนี่ยตรงเนี้ยดูเหมือนเหล็กเลย ก็ลายตรงนี้ก็เป็นลายตามธรรมชาตินะคือแบบไม่ได้มีใครเอาอะไรมาขีดเลยตรงเนี้ยดูสิมีขีดกลางด้วย แล้วตรงนี้ก็เหมือนมีลายอีกเนี้ย เหมือนแจกันมากจริงอะ ตรงนี้นี่ไงเจอแล้วหินศิลาเลขนะเป็นตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยเขาเอาไว้วัดระดับน้ำค่ะเนี่ยจะเห็นตัวเลขอยู่ที่ก้อนหินนะ ถึงแล้วหาดทรายหงส์นะหูทรายคือยวบมากนะนุ่มมากเลย ก็ตอนนี้มัน มันเข้าหน้าฝนแล้ว มันก็เลยแบบว่า ทรายมันก็จะถูกชะลงลงน้ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็ ตรงนี้มันก็จะมีหญ้าขึ้นคือหญ้าเนี่ยเขาบอกว่า รากมันจะอยู่ข้างล่าง คือถึงมันมันหายไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ได้คือมันจะไม่ตายนะ ก็ที่สำคัญหาดเนี้ยเขาเคยใช้ถ่ายละครด้วยเรื่องฟ้าจรดทรายคือเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็น อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ทะเลทราย ก็เมื่อกี้ถามพี่เขาว่าอ้าวแล้วตอนที่เขามาถ่ายเนี่ยมันมีต้นไม้อย่างนี้ไหมเขาก็บอกว่ามันมีแต่ว่ามันอยู่ลึกๆแต่ตอนนี้ต้นไม้มันเหมือนโตออกมาริมริมหาดมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ เวลาที่น้ำมันขึ้นฝนทั้งตกแล้วก็น้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะชะทรายลงไปทุกปีทุกปีทำให้หาดเนี้ยมันอาจจะเหลือน้อยลงเล็กลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรา ต้อง มาสร้างแลนด์มาร์คซะหน่อยเนาะมาแล้วมาดูซิว่าที่เขาถ่ายละครกันนี่เป็นยังไงบ้าง คือสวยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นช่วง แดดแรงๆแล้วไม่มีต้นไม้นี่คือนึกว่าแบบ อยู่พวกประเทศทะเลทรายเลยนะ คือวันนี้มันมีฝนตกด้วยทรายมันก็จะแบบดูเป็นอย่างเงี้ยเป็นแฉะๆหน่อย แล้วก็เหยียบไปก็จะมีความ บุ๋มอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ได้อยู่ มันก็แน่นอยู่ค่ะ ถึงแล้ว เหนื่อยมาก เป็นภูมิประเทศที่แปลกมากๆเนาะ มีทั้งทรายทั้งหินทั้งต้นไม้อยู่ในที่เดียวกันหมดเลย คือทางอีสานเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบมีการ ขุดค้นพบพวกซากกระดูกไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ด้วยคือความ ความเก่าแก่ของภูมิประเทศแถวเนี้ยที่มีหินมีอะไรพวกเนี้ยทับถมกันอะ เออมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ เหมือนกับว่ามาเที่ยวแล้วก็แบบ ได้ดูอะไรที่แบบว่าธรรมชาติสร้างขึ้นสร้างเอาไว้นานแล้วให้เราด้วยนะเราก็แค่มาค้นพบมันเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันดีกว่ามันจะเป็นลักษณะ แอ่งแอ่งอีกแล้วแอ่งแอ่งหรือที่เรียกว่าโบกนะ โบกเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่ากุมภลักษ์อืมแต่อันนั้นมันใหญ่มากเลยไม่รู้จะเรียกโบกได้หรือเปล่า มันคล้ายๆแหล่งน้ำแล้วแหละ นู่นหมาไปดูใกล้ๆกัน นี่ไงหมา นี่เราอยู่ตรงจุดที่ใกล้ที่สุดที่จะเข้าไปได้แล้วนะ ก็จะเห็นเห็นไหมเป็นรูปทรงเป็นหน้าแล้วก็มีจมูกออกมาอย่างนี้ ก็นั่นไง โอเค ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ลาไปด้วยวิวของแกรนด์แคนยอนเมืองไทยแล้วกันนะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เย้